สวัสดีครับ มื้อนี้ขวัญฟ้าพาโชค
ทำการจุดธูปได้เลยนะคะ
สิมาตามแนวทางแม่ใบเนาะครับ มาฮอดบ้านเพิ่น เพิ่นกำลัง
โอ้ยมันบ่ได้แล้วลงไป
ลมปานนี้มันบ่ได้เหรอ กำลังเฮ็ดหยัง ได้แล้วบ่
ได้ได้ จุดได้ป่ะแม่ผม
มันวางอยู่นี่ล่ะมันล่ม
เอาไฟแช็ก
แต่ก็คู่กระถางนี่
ให้เราตั้งจิตอธิษฐาน และก็พร้อมกับกรวดน้ำนะคะ ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กล่าวตามแอดมินนะคะ ตัสสาเกสีสะโต มาระเสนาปฏิทาตุง อาสัพ โพนโต ปะรายิงสุ ปาริมา หานุภา เวนะมาระเสนา ปริชิตาทิโต ทิสัง ปะรายันติ วิทังเสนติ อเสสะโต ให้กล่าวคำขอบารมีจากพระแม่ธรณีนะคะ ให้กล่าวตามนี้นะคะ ข้าพเจ้านางสาว ขอซื้อที่จากพระแม่ธรณี
สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีด้วยครับท่านผู้ชมครับ
ขอให้พระแม่ธรงาน
พามาตาม ขอโชคขอลาภเนาะครับ
ค้าขาย ทำอาชีพเลี้ยงตนและครอบครัว
จังถาไปเบิ่งน้ำกัน ว่างวดนี้แม่ใบ
ขอให้ที่แห่งนี้
เพิ่นได้ตัวใดเนาะครับเอาไปเป็นแนวทางในงวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อย
หนุนนำ ให้กิจการอาชีพ
หกสิบห้าครับ
การงานการเงิน
เดี๋ยวถาไปเบิ่งไปชมไปฟังน้ำกันครับ
ของข้าพเจ้าเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเทอญสาธุ อ่าหลังจากที่เราจุดธูปสิบหกดอกเสร็จแล้วนะคะ หลังจากธูปดับไปแล้ว ให้เรามานำเงินที่ เราฝังไว้นะคะถังเก้าบาทเนาะ เอาไปไว้ที่ บนหิ้งนะคะ จะเป็นหิ้งของ ไม่ใช่หิ้งพระนะคะ จะเป็นหิ้งที่เราไว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์
นี่นี่นี่งวดมันหันแยกจุดขอกลางคืน
ครับ ครับ
ทั้งบนทั้งล่างลูกสาวได้อยู่แม่บ่ซื้อ
อืม
อืม
แม่บ่มักเห็นบ่
สามตัว
ครับ
อืม
ขอทั้งบนทั้งล่าง
บ่ครับ
ยายขอยามขึ้นมันพระนั่นสวดทั้งเพิ่นจนแล้วแล้วขอ
อืม
อืมห้าเก้า
ห้าเจ็ดเก้าโอ้
ห้าเจ็ดเก้าแล้วกันอันนั้นก็ล่ะเจ็ดเก้าเจ็ดอันนี้
ตรงๆเลยเนาะ อืม
ครับอื
เรียกว่า
ม
สินนี่เฮ็ดแล้วสิเฮ็ดอีกลองเบิ่งสิเข้าบ่หั่นนะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าจุดอีกก็น้ำแรงวันนี้วันนี้ก็เลยเขาไม่มาขายลอตเตอรี่ได้เลยซื้อห้องเบิ่งกันหน้าบ่ซั่นบ่มักเด้ตัวตัวเฮาจุดได้บ่มัก
ครับ
ให้บ่มักเว้าเด้
อืม
ได้ได้สองใบ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ลกเปีย
อืม
แปดหนึ่งหก
เลขท้ายสามตัวป่ะแม่
แม่น
อืม
อืม
ลูกสาวได้อยู่ลูกสาวได้นี่นี่
เอาแปดหนึ่งหกว่าแม่นลอตเตอรี่ที่แม่ให้พวกผมเบิ่งไว้บ่ครับ
เออที่ไทยอยู่นี่น้ำกัน
อ่า อืมครับ
ที่ไทยน้ำกันอยู่นี่แม่
อืมครับ
โอ้ได้เลขท้าย
ใช่อันแปดหนึ่งหกแม่
ค่ะ
อืม
นี่
ครับ
งวดนี้มันสิมันสิแม่นของเฮาบ่ล่ะงวดนี้ว่าหันมันมันมาหลายทางแม่
ค่ะ
ครับ
เฮาได้มานํเขาเจ้า มันบ่ถูกมาแต่เขาเจ้ามาสิบหกมันก็ได้เลขอันนั้นอยู่แต่ว่า
จ้ะ
ไอ้สิบหกอ่ะของแม่ถูกยุ่นบ่ครับสามตัวแปดหนึ่งหก
เออนั่นล่ะนี่
อ่า โอ
แต่ว่าค้วามหมายย่ำขึ้นมานี่มันเข้าความฝันมันตัว
ครับ
มันตัวผู้หญิงอย่างแล้วว่าเชื่อเด้อพะนะหาเจ็ดตัวเดียวพะนะ
ครับ
คนหัวลุก
อืม
ย่าอยู่ผู้ตายแล้วเห็นไหมนั่นล่ะคนมาบอกว่าซื้อหาเจ็ดลูกก็เลยว่าแม่ซื้อนี่ก็หาเจ็ดตัวเดียวดอกอาเทียเพิ่นบอกถือพะนะ
จ้ะ
ครับ
โอ
เขาก็ซื้อสามหมื่นหนึ่งจากของบ่บ่กูมา
้
ครับแม่
จ้ะ
แล้วแล้วเลขที่จุดธูปแล้วแม่ได้ได้ซื้อบ่
บ่ยังบอกไปนายบ่นายบ่
อืม ครับ
เขารอดแถบมันตายรอดเจ้าตายรอด
อืม
อื
บ่ซื้อ
ม
จ้ะ
นี่นี่ผู้มันมาบอกแม่อยู่เนี่ยนี่
โอ
โอ
มาบอกว่า
้
้
ซื้อหาเจ็ดเด้อ
ครับ
ค่ะ
เพิ่นว่า
อืม
ซื้อต้องวันเลยเด้เพิ่นมาบอกมัน
อืม
มาสิเทียสิฮอดมือเรียกออกเนาะ
อืม
ก็
จ้ะ
ลูกก็ซื้อไว้เขาว่าเจ้าไปซื้อก้อนหมูซื้อไว้แน่ตัวเดียวดอกหาเจ็ดเพิ่นบอกหาเจ็ด
อืม
เออเพิ่นบอกหาเจ็ดกับสามเจ็ดนั่งสามเจ็ดบ้านออก
ครับ
จ้ะ
เพิ่นบอก
อืม
หาเจ็ดกับสามเจ็ดเด้อพะนะงวดนี้บ้านถามมันอีอีหลานนั่นฝันวันแม่บ่ฝันได้แม่ไปฝันพุ่นน่ะเดี๋ยวเนี้ยหลังนี้งวดว่าหันว่าเอ้ยไปถามเนี้ยหลังนี้บ้านเลขที่เท่าไหร่สูงเก้าเจ็ดพะนะเนี่ยหลังนี้ข้างกันเนี่ยเขา
อืม
ครับ
ปีนไกลแล้วยางไปหาเขา
อืม
มันกูก็ฝันเกี่ยวเนี่ยหลังนี้ก็เต็ม
จ้ะ
ตารางอยู่
อืม
ทั้งเฮียนมันมีคนแล้วคนมาขึ้นไปเนาะเต็มเขาก็ขายของ มันก็มีร้านตัวเขาว่าเพราะคำเขาจะเป็นงานเอาลูกเขย
อืม
อ๋อจ้ะ
ขนาเขาเลยวางสิว่ามีบุตรถือจักคน <laughs> อืมบ้านเลขที่เก้าเจ็ดบ้านเขาน่ะ
อ่า
โอ้
อืม
ยมึงเงิดแห้งจ้ะความเพิ่นอยากให้เฮาเนาะ
โอ้ ครับ
แต่เฮาบ่ได้
ค่ะ
บัดงวดนี้มันยังไงมาฝันพุ่นแม่ไปฝันเกี่ยวเฮียนหลังพูนหน้าร้านค้าพุ่นบ่เคยรู้จักเขาที่รถไปถามเขาที่ฝันว่าแต่ว่าไปหนังหยัง
ครับ
มียายหนึงไปออกลูกที่หน้าบ้านเขาแม่
ค่ะ
ออกลูกแล้วจับมองจิตแล้วยกขึ้นมาแม่หำเฮ็ดตอกตอนรุ่นเล็กน้อยแดงๆแม่
จ้ะ
ไปถามบ้านเลขที่กันนะว่าฉันนี่จะขอบ่ขอเนาะ
ครับ
จ้ะ
อันจังไดว่าบ้านเลขที่หนึ่งสองเจ็ดจังนะเอา เขาลอกกูกูซื้อสามเจ็ดอันของไม่โตยั่งมันสิมาสองเจ็ดสิบันมาทันดอก
อืม อ่า
จ้ะ
นี่คิดว่าเดี๋ยวนี้ชื่อว่าชื่อจังไดจังก็มีแล้วว่าเขาบอกใจหมดเนาะ
อ่า
ใจรถเจ้าทั้งล่างทั้งบน ว่าได้
โอ้เสียดายเนาะ
อืม
บ่ได้เอาบ่ได้
จ้ะได้ฮอดถือฮอดสามตัว
เลขท้ายสามตัวมันมาแม่แปดหนึ่งหก
เออแปดหนึ่งหกกันนะ
แปดหนึ่งหก
อืม
ได้สองใบ
อืม
ได้สองใบจังว่า
อืม
จ้ะ
จุดธูปสวดทั้งเพิ่นได้หมดผ่านออกมานี่หยังมัน
ครับ
จ้ะ
นั่น มันศีลนั่น
ครับ อืม
สวดจะว่าแล้วแล้วจุดแล้วแล้วเซ่ออกมาเลยบ่เบิ่งหอดธูป
อืม
อืม
ว่าบ้านนี่ บ้านนี้ว่าสวยสวยมากก็สวยเจ้าขายเลขเนาะ
อืม
โอ้ยแม่กูลืมมึงถูกนะ
อืม
เลยไปอันนั่นได้บ่เลยไปทายลงมาให้เขารอนี่เขาจะว่าเช็คหมด
อืมเอ้า
เออวาสนาเฮา
และแม่จุดธูปเมื่อเช้านี้จุดธูปขอเพิ่นบอก
ขอเจ้าแม่ท่อนี่นี่
ขอเจ้าแม่ธรณี
แม่น
อืม
นี่
ครับ
ก็สิมีบ่ฉันดอกก็ลองเบิ่ง
อืม
งวดของหันเพิ่นก็ให้แล้ว
อืม
ว่าจุดจังซี่ล่ะเพิ่นก็เลยให้เริ่มมาบอกทั้งไม่โตทั้งหยังสินะ
ครับ อืม อืม
จุดก่อนมันประหัตที่เฮาจุดเลย
จ้ะ
จุดที่หกดอกเงินเก้าบาท
แล้วมื้อนี้เป็นวันพระ มื้อนี้เป็นวันพระเนาะแม่เนาะ
มันพระเลยเฮ็ดมื้อแรงเพิ่นจุดจุดถูก
อืม จึงจะจุดจุดธูป
ขอขอคือเก่าสองดอกคือเก่าขอล่างขอบน
อืม ครับ อืม
มันสิเข้าบ่ท่านล่ะแต่ว่างวดนี้มันจังนั่ง
อืม
บ่มีได้แต่ลูกผู้เดียว
โอ้ ครับ
เนี่ยหลังนี้มันได้หลาย
ตัวเดียว
งาน
หนึ่งสองเจ็ดสองเจ็ด
หนึ่งสองเจ็ดของเขา
ครับ แล้วก็สามเจ็ดนี่แม่ใบเพิ่นให้ติดไว้นำเด้อครับเป็นเลขของไผกับแม่ที่เพิ่นมาบอกงวดที่แล้ว
ของยาย
ของยาย
ได้เขา
ยายเฒ่าเพิ่นให้หาเจ็ดก็ถือหาเจ็ดเพิ่นให้หาเจ็ดก็สามเจ็ด
อืม
โอ้แม่ใบเพิ่นก็เลยจะตามอีกงวดนี้เด้อครับท่านผู้ชมสามเจ็ดแต่ว่าเลขฟันน่ะแม่ใบเพิ่นได้หนึ่งสองเจ็ดครับผม ครับสองเจ็ดตัวเดียวเท่านั้น
ว่า เลยถามเขาดอกว่าสิว่าเป็นไปได้บ่ที่หนึ่งมันน่ะบ่บ่มันบ่ออก
ครับ อืม